เราจะมาเล่น Dandy Room ตัวนี้เรามีตัวไข่เกย์ Sigma Boy แล้วนะ <coughs> ได้จริงๆ ก็ดูนะหมึก เหลือนิดเดียว เหลือไม่กี่เอง นี่ไง ตัวนี้กากที่สุดเพราะหัวใจมันหนึ่งดาว แต่ตัวที่กากที่สุดคือบักหมอเนี่ย กระดาษทิชชู่ ปั่นก็ช้า
มาเลย
นี่เขามีแบบเป็นทีมนะ แต่ข่อยบ่เล่นหรอก <laughs> ใน Discord ด้วยเนาะ ตัวนี้เล่นง่ายที่สุดเลย เดินระดับ 5 ดาวสูงสุดเลย แต่หัวใจหนึ่งอัน หัวใจอันเดียวอะ หนึ่งดาว โดนกัดครั้งเดียว ถ้าได้ของรักษานี่คือแบบ อื้อหือ แย่ ใส่เกียร์หมาเลย ใส่เกียร์หมา อะ ไข่เกย์ Sigma Boy Sigma Boy Sigma Boy เนี่ยตากาชชิตาวาสกุ เฮ้ โอเค ฉันนี่เจอตัวอะไรหนอ ไข่เน่าเหมือนข่อยเลย แล้วก็เป็นไข่ หาไม่ได้ หาไม่ได้ เอากล้วย เก็บเทปก่อน เก็บเทป <coughs> ได้อีกแล้ว โอ้ย เออ สีกาไม Sigma Boy Sigma Boy Sigma Boy เฮ้ยเฮ้ย เราเคยทำแล้วนะ เราเคยทำแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรอที่หน้าลิฟต์เลย เฮ้ยเฮ้ย อย่างเท่อะ อย่างเท่เลย เท่ เย็ดเค อย่างเท่เลย เฮ้ย โคตรเจ๋ง เป้าหมายของเราคือชั้นที่ 3 3 พอ ถ้าไปชั้นที่ 100 อ่ะ โอ้โห แบตเตอรี่หมดพอดีอ่ะ เราก็ปั่นไวอยู่นะ แค่ 2 บาทก็ปั่นก็ไวอยู่แหละ ถ้าเล่นตัวกระดาษทิชชู่นี่แบบ โอ้ย ปั่นช้าเกิน โคตรช้า แล้วไอ้ตัวกระดาษทิชชู่มันมีความสามารถอะไรไม่รู้ เออ เดินก็ช้า 15 ตัวนั้นพูดถึงไอ้ตัวนี้มันก็มา เออ ดูโฆษณา
สิวผื่นแพ้ก็คือขึ้นหนักมากๆ ทุกคนดู อันนี้คือหน้าหลังใช้ Smooth E Acne 5 นะคะ ล้างหน้าด้วย Smooth E Acne 5 Detoxify Foam
ทุกคนจะบอกว่าเนื้อโฟมของเขานุ่มละเอียดมากๆ น้องเขาเป็นโฟมดีท็อกที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับใบหน้า สะอาดหมดจดไม่ตึงแน่นอน ใครที่เป็นสิวหรือเป็นผื่นที่เดิมซ้ำๆนี่ก็คือเหมาะมาก จัดการเซลล์ผิวทั้งภายนอกภายในด้วย
PHA BHA และ AHA ผลัดผิวเก่าเผยผิวใหม่แบบผิวดูสุขภาพดี
ผ่านการวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรง ห่วงสบายใจได้กับ PM 2.5 ที่เยอะขนาดนี้
กี้ต้องดูสัก ว้าย คนทีมได้เล่น ได้เล่นมานาน โอเค เก็บเทป ได้ 14 เทป แค่เทป ตัวนี้มันคล้ายๆ ไอ้ทีชาในเกม Daddy World ว้าย ตกใจหมด เออ มานี่เลย มา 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 เอา ชิบ ชิบหาย ชิบหาย อ้าว มาดิ มัน เนาะ นึกว่าไม่รู้ แค่สุดท้ายมันอยู่ไส ว้าว ไม่เคยเล่นตัววิ่งไวนะ ปั่นแล้ว
นี่มันจะติดเสื้อ มา มา ลุกมา มันสิย่อยใส่เสื้อนอน ยาดีดีนี่ มันก็หายเลย ยามันนั่งร้อง ติด 800
เออ 800 เลย
เออ
วัด อะไร เอ้ย
ล้างจานเลย เอาจริงๆ ช็อกอยู่นะ ผลการทดลองไม่เท่าผลการที่แบบใช้จริง คือวันนี้จะใช้ Smooth E White Baby Face Foam ซึ่งเขาบอกเลยนะว่าโฟมตัวนี้จะมีแบบวิตามินซี วิตามินอี เวลาใช้ก็คือจะทำให้ผิวแบบมันกระจ่างใสกับชุ่มชื้นไปพร้อมๆ กัน และมาดูค่า pH ของ Smooth E กัน 5.5 อันนี้คือค่า pH ของโฟมล้างหน้าที่ถูกต้องนะ ซึ่งเป็นค่า pH ที่เหมาะสมกับผิวหน้าเราเลยอะ คือเรียกว่าอะไรอะ pH balance อะ พอมีฟองเห็นปะ มันจะมีความแบบเอียดๆ เนี่ย แต่ฝั่งเนี้ยมันจะมีความแบบลื่นๆ มีความอิ่มน้ำ มันยังมี
โอ้ เทปเยอะมาก เออ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่ห้าตัว ตัวนี้ปั่นเร็วที่สุด ตัวนี้ก็ปั่นเร็วอยู่นะ ตัวนี้ก็ปั่นเร็วอยู่นะ อันนี้ก็ปั่นเร็ว แต่นี้ปั่นไม่ได้อะ หนึ่งดาว โอเค พอแล้ว บ๊าย